สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้องไอ้เคยได้ฟังข่าวเจ้อ๋อที่ถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบ่คะ ข่าวล่าสุด ไอ้ เพิ่นจ้าง จ้างผัวเพิ่นหย่า 30 ล้าน ซั่นว่า โอ้ จั่งแม่นเพิ่นร่ำเพิ่นรวย เพิ่นเพิ่นมาให้สัมภาษณ์ไอ้รายการวิทยวัฒน์ ของคุณ วิทยวัฒน์รายการตีสิบอะนะ เพิ่นว่า เพิ่น ไอ้ตั้งแต่ปีหก หกหนึ่งนะ หลังจากเพิ่น หลังจากเพิ่นไอ้ได้ผัวฝรั่งแล้วก็ได้อยู่กับผัวฝรั่งมาสิบสองปีพอปีที่สิบสามผัวฝรั่งเพิ่นก็ตายเนาะเพิ่นก็ถิ้ม มรดกอิหยังให้เพิ่นไว้ครองก็เพิ่นมีลูกกับผัวฝรั่งนั่นไอ้ นำเป็นลูกสาว คนหนึ่ง ผู้งามผู้งามว่าซั่นเพิ่นว่านะ อันนี้ก็ พอ พอผัวฝรั่งตายเพิ่นก็ ไอ้ เพิ่นก็อยู่เมืองไทยเนาะเพิ่นก็มาอยู่เมืองไทย ลืมก่อนเพิ่นอยู่ก่อนเพิ่นที่ไอ้ถูกลอตเตอรี่เพิ่นว่าไอ้ลูกสาวเพิ่นน่ะนะเอิ้นให้เบิ่งข่าวในทีวีว่าซั่น แม่แม่เบิ่งข่าวในทีวีแหมว่าซั่นว่า ตอนแรกก็สิบ่เบิ่งดอกบัดนี้ถูกลูกต่อว่าก็เลยเบิ่งพอหันไปเห็นข่าวในทีวีข่าวในทีวีนั่นเป็นข่าวรถตู้ไอ้ เป็นอุบัติเหตุรถตู้นะเพิ่นผัดเหลียวเห็นไอ้ เหลียวเห็นตัวเลขมันลอยขึ้นมา ตัวเลขแปดสี่ศูนย์ซั่น เพิ่น แล้วก็ เบิ่งครั้งแรกเหลียวเห็นก็ลบไปแล้วก็หันไปเบิ่งอีกเทื่อก็ยังเห็นอีกเพิ่นเห็นสองเที่ยวเพิ่นก็เลย ไอ้โทรโทร โทรสั่งกับขาประจำเพิ่นน่ะนะ ซื้อ ขาประจำเพิ่นก็เลยตอนแรกเพิ่นที่เอาแบบชุดใหญ่เลยร้อยยี่สิบล้าน ทั้งทั้งขาประจำเพิ่นว่าบ่มีมีแต่ชุดเก้าสิบล้านว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยเอา สรุป สรุปว่าเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งสิบห้าใบเก้าสิบล้าน <coughs> เพิ่น เพิ่นว่าไอ้ขณะนั้นก็มาพ้อพ่อพ่อผัวใหม่เพิ่นน่ะผู้ชายคนที่เพิ่งถูกจ้างหย่านี่นะ กำลังจีบกันเบิ่งใจกันว่าซั่นว่าไอ้เขาไอ้ผู้ชายคนนี้นะเป็นเป็น เป็นอันดับหนึ่งเรื่องการพนันเลยว่าซั่นเขาพาเขาพาเล่นพาซื้อจั่งซี้นะก็ต้องตามใจเขาฮักเขานะอยากแบบว่าอยากให้เขาไอ้ รู้สึกดีๆกับเจ้าของจั่งซี้นะ <coughs> ซื้อไปกะตอนแรกซื้อตอนแรกซื้อไอ้ไป ไปตอนแรกซื้อก็ได้ไป ซื้อซื้อไปหมื่นกว่าบาท ได้กลับมาห้าแสน พอมางวดที่สองนี่ผัดซื้อรางวัลที่หนึ่งซื้อแล้วก็เลยถูกรางวัลที่หนึ่งเลย ก็เลยได้ <coughs> เงิน เก้าสิบล้าน อันบัดนี้กะอยู่ไปอยู่ไปเพิ่นหลังจากไอ้ หลังจากเพิ่นรับเงินไปเรียบร้อยเพิ่นก็ไปใช้ชีวิตของเพิ่นว่า ผัวก็ มัก เวลาที่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหรือว่าสังสรรค์หยังซี้น่ะผัวว่า ผัวมักห้าม มักไอ้สั่งสอนจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยบ่มักเพิ่นบ่มักให้ผู้ใดสอนเพิ่นบ่มักให้ผู้ใดห้ามเพิ่นบ่มักให้ผู้ใดขวางเพิ่น อันนี้อันนี้ฟังจากไอ้ ผัวเว้าเด้ บัดไอ้ทางผู้เมียนี่ก็มาเว้าทางรายการคุณวิทยวัฒน์เว้าว่าไอ้ไอ้ไอ้เบื่อซั่นว่าเป็นคนที่ บ่มีนิสัยเป็นผู้นำบ่ วิสัยทัศน์บ่กว้างไกลซั่น เหตุผลเหตุผลในการหย่าน่ะ เพิ่นมี ทางผู้ผัวมันผัดเว้าพื้นเมียว่าไอ้ เมียนี่ตอนเช้านี่ก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ นำพระนำเจ้านำวัดนำวาจั่งซี้ล่ะตอนเที่ยงก็ เฮ็ดให้ทานแจกบ้านนั้นบ้านนี้ ตอนยามคืนมาก็ไปหาแจกนักร้องหมอลำไปหาตามเที่ยวตามสังสรรค์จั่งซี้นะแจกผู้ใดหล่อก็ได้หลายผู้ใดบ่หล่อก็ได้น้อยจั่งซี้นะ <coughs> พอไอ้โดนโดนเข้า ผัวก็จับได้ว่ามีผู้ใหม่ ไอ้ ก็บ่แม่นเชิงจับได้ดอกบอกเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นเห็นนี่ล่ะแต่ทางผู้เมียนี่ก็ อยากเลิกก็เลย <laughs> ให้ผู้ใหม่นั่นโทรมาบอกให้ผู้นี้ให้ผัวเก่านี่นะ ไอ้ไอ้ไอ้ ย้ายออกจากบ้านไปซะอันเพิ่นที่เข้ามาอยู่แค่น่ะอันนี้คำเว้าของคำให้สัมภาษณ์ของผู้ผัวเด้ <coughs> เพิ่นก็เลย อืม เจ็บอกเจ็บใจก็ย้ายออกพอย้ายออกปุ๊บ ทางผู้ผัวกลับไปบ้านเก่าเพิ่นปั๊บ แบบว่าอีหยังก็บ่ให้เหลือจักชิ้นของเก่าของใหม่ก็บ่เหลือเพิ่นก็เลยโอนเงินให้ผัวเพิ่น 30 ล้าน โอนเงินให้ผัว 30 ล้านแล้วก็ให้รถอีกสามคันพร้อมกับเครื่องเพชรทองหยองอิหยังซี้นะรวมๆเป็น ห้าสิบ ล้านว่าซั่นว่า ทางผู้ผัวพอได้พอได้เงินแล้วก็ไอ้เพิ่นก็ไปใช้ชีวิตของเพิ่นนะ ใช้ชีวิต ไอ้ ไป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 ทำร่างกายให้ดูดีนะไปเสริมสวยไปเสริมหล่อหยังเพิ่นนะ ไปกินไปใช้หยังเพิ่นน่ะไอ้ทางผู้เมียนี่บ่มักบ่มักเสริมสวย มักไปแจกไปทำบุญทำทาน มักหาความสุขต้องแบบเอ่อ รูปรสกลิ่นเสียงอิหยังซี้นะ ไปเปย์นักร้อง เปย์หมอลำ เอ่อ แจกบ้านนั้นบ้านนี้แหน่ให้ผู้ให้ญาติพี่น้อง เอ่อ ให้ผู้ตกทุกข์ได้ยากอิหยังซี้นะ เพิ่นก็มักบ่คือกัน เพิ่นก็เลยเลิกลากัน โดยการจ้างผัวหย่า 30 ล้าน แล้วเพิ่นก็พาผู้ใหม่เข้าไปอยู่ในบ้าน สรุป <coughs> เงินที่ถูกไอ้ เก้าสิบ ล้าน หลังจากใช้จ่ายแบ่งปันอิหยังเรียบร้อยแล้วก็เหลืออยู่ เหลืออยู่ สิบ ล้าน เหลืออยู่ สิบ ล้าน เพิ่นก็มีความหวังว่า เออ เพิ่น เพิ่น เพราะว่าเพิ่นนี่ดวงเพิ่นนะ ถูกรางวัลนี่ซุงวดซุงวด บ่มีงวดใดที่จะเว้น เพิ่นมีความหวังว่าเพิ่นจะถูกอีก เพิ่นก็เลย <coughs> ใช้ชีวิต เอ่อ ใช้ชีวิตให้มีความสุขน่ะ ตาม ตามอัธยาศัยเพิ่นน่ะ ล่าสุดหลังจากเพิ่นจ้างผัวหย่าเรียบร้อยแล้ว เมื่อบ่กี่มื้อที่ผ่านมานี่ เพิ่นก็เลยจัดฉลอง ฉลองความโสดของเพิ่นน่ะ <coughs> จัดงานยิ่งใหญ่เลยใน ในอำเภอในจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยไอ้จ้างไอ้อิหยังอะ ไอ้เครื่องอิหยังพารามิเตอร์น่ะ ขึ้นโปรย โปรยทานน่ะนะ โดยแบบว่าใส่ทองเส้นละสองสลึงนี่นะ สามสิบ เส้น นอกนั้นก็เป็นเงินให้พารา พารามอเตอร์หรือพารามิเตอร์อย่างนี้นะ ขึ้นโปรยเลย คนไป คนไปงานเพิ่นน่ะ ไปญาดเอาไอ้ ไอ้ของที่เพิ่นโปรยน่ะ เหยียบงูเห่าตายพี่น้อง โอ้ย รู้ตนงูเห่า <laughs> ตายย้อนความอยากได้ของคน เฮ้ย เพิ่นก็ภูมิอกภูมิใจว่าเพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ทั้งผู้ไอ้เจ้าของงานก็ได้ แล้วเพิ่นก็ไอ้เชิญ เชิญไอ้พี่เชิญน้องไว้ประกาศตามไอ้รายการวิทยวัฒน์นี่นะ เชิญผู้ใดอยากไปก็ไป เพิ่นได้จัด เพิ่นได้จัดอีกสองปี ปีนี้เป็นปีแรก รวมทั้งหมดเป็นสามปี ยังเหลืออีกสองปี เพิ่นที่จัดนะ งาน งานวันเกิดเพิ่นนะ <coughs> เพิ่นที่จัดเลยแบบนี้ล่ะ โปรยทาน โปรยทานเป็นเงินกับทองนี่ล่ะ เพิ่นเชิญคุณวิทยวัฒน์ เชิญพิธีกร เชิญพนักงานอิหยังไว้เรียบร้อยแล้ว อัน เอ๊ะ วันเกิดเพิ่นวันที่เท่าไหร่แม่ป้าก็ลืมฟัง พี่น้องไอ้ไปหาสืบข่าวเอาเด้อ ถ้าผู้ใดอยากไปงานวันเกิดเพิ่นนะ ปีหน้า เพิ่นที่จัดอีกสองปี โปรยทาน ไอ้ทองสองสลึงสามสิบเซน เพิ่นจะโปรย เพิ่นมักเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นมีความสุข พี่น้องก็ <laughs> ไปร่วม ร่วม เอ่อ เฉลิมฉลอง ไอ้ ให้เพิ่นมีความสุขในเด้อผู้ใดว่างก็ได้ <laughs> ไปเพื่อแม่ป้าแหน่ แม่ป้าไปบ่ไหวแล้วล่ะ เฒ่าคักปีนี้ <laughs> ความสุขของคนมีเงินเนาะสู งึดคัก <laughs>